สวัสดีครับพบกับ ช่อง IDEA Family TV นะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้อัพคลิปมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจาก ยุ่งงานหลายอย่างนะครับ ก็วันนี้ก็ ไม่ได้มาทำกับข้าวนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ปืนครับ ปืนพ่นแอลกอฮอล์สั่งจากใน ลาซาด้า นะครับ ราคาไม่ถึง 500 บาทนะครับ ก็ลองดูครับช่วงนี้โควิดนะครับ น่ากลัวมากเหลือเกินนะครับ ติดเชื้อวันละ หลัก 3,000 ถึง 4,000 คนนะครับ ก็อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะครับ ผมเองก็ไปตรวจมาแล้วนะครับ ก็ไม่เจอนะครับ แล้วก็ผมเองก็ฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับ 2 เข็มนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา อยากจะมีอะไรแบบคอยแบบฉีดพ่น ภายในบ้านนะครับ ก็เลยไปหาซื้อใน ลาซาด้า ก็เจอตัวนี้นะครับ เป็นปืนพ่นแอลกอฮอล์ไม่รู้ว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่คิดว่าน่าจะ เอาไว้พ่นในรถยนต์น่าจะได้ แล้วก็พ่นบริเวณเสื้อผ้าตัวเราเนี่ยได้นะครับ หรือว่าพ่นตามจุดสัมผัสต่างๆเนี่ย ผมว่าน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงมีอะไรบ้างได้ในกล่องนะครับ ในกล่องนะครับ โอ้โห ด้ามใหญ่เหมือนกันนะครับ <laughs> มีตัวปืนนะครับ ตัวปืน แล้วก็คู่มือนะครับ นิดหน่อยนะฮะ คู่มือนิดหน่อยนะครับ นี่จะเป็นคู่มือแมนนวลนะฮะ ต่างๆนะครับ บอกว่าอะไรคืออะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คู่มือไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จ ก็โอเคนะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยแล้วนะครับ ก็คือให้เป็นสายชาร์จตัวเป็น Type C มานะครับ Type C มานะครับ ช่องชาร์จก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเปิดปิด แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเลือก ซ้ายกับขวานะครับ โลไม่ใช่นะครับ ขอโทษนะครับ เป็นระดับนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นระดับ แบบ ไฮกับ ต่ำรอบ คือแรงกับเบาดีกว่านะ อันนี้พูดง่ายๆแรงกับเบานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวพ่นนะครับ หัวพ่นอยู่ตรงนี้นะครับ หัวพ่นนะครับ มีไฟ LED ด้วยนะครับ โอ้ ใช้ได้ <laughs> แล้วก็ข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะ กระป๋องนะครับ ก็ ค่อนข้างใหญ่ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ผมชอบตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นตัวกรองนะครับ เป็นทองเหลืองนะฮะ ทองเหลือง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปบรรจุแอลกอฮอล์กันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเลย นะครับ 400 กว่าบาท ไม่ถึง 500 ครับ รวมส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าผมซื้อจากไหนนะฮะ แต่ถ้า search ว่าปืนพ่นแอลกอฮอล์นะครับ ก็โอเคนะ มีแล้วนะครับ ใส่แค่นี้พอนะครับ ก็ ตัวปืนครับ ก็จับกระชับมือดีนะครับ จับกระชับมือดีนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมี จุกยางนะครับ เพื่อไม่ให้มันรั่วซึมได้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวประกอบเข้าไปเลย โอเคนะครับ เอาพอแน่นนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ โอ้ แรงอยู่นะครับ โอ้ ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับ มีไฟด้วยนะครับ สีฟ้านะครับ ก็เปิดปุ๊บก็เครื่องทำงานเลยนะครับ เครื่องทำงานเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองพ่นในรถยนต์กันก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้ผมชอบตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถวางแบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ แจ๋วมากนะครับ แจ๋วมาก เดี๋ยวไปลองไปพ่นกันในรถยนต์ดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่ในบริเวณรถยนต์แล้วนะครับ ก็การจับการอะไรก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ กระชับมือดีนะครับ แล้วก็ ขนาดใหญ่ดีนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดสามารถใช้ นิ้วโป้งกดได้สบายเลยนะครับ เป็นปุ่มที่เหมือนปุ่มสัมผัสนะครับ กดไปแตะไปนิดเดียวมันก็เครื่องทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตเลยนะครับ เนี่ยครับ โหมดโลก่อนนะครับ นี่โหมดโลนะครับ โลนะครับ อันนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ มีไฟด้วยนะครับ มีไฟด้วยเห็นไหมครับ ก็พ่นไปตามจุดต่างๆนะครับ ของรถนะครับ เนี่ยครับพ่นไปครับ โหมดไฮก็เพิ่มความแรงนะครับ ความแรงนะครับ โอเคเลยนะครับ เนี่ย ใช้ได้ครับ ใช้ดีนะครับ โอเค คุ้มนะครับ 400 กว่าบาทนะครับ มีไฟด้วย กลางคืนน่าจะเด็กๆน่าจะชอบนะครับ <laughs> ปิด ก็โอเคนะครับสำหรับรีวิวสั้นๆนะครับ ปืนพ่นแอลกอฮอล์นะครับโอเคเลยนะครับ ก็หลักการทำงานก็ใช้ง่ายมากนะครับเปิดปิดอยู่ตรงนี้ปุ่มสีแดงนะครับแล้วก็ปรับเบากับแรงตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับช่อง IDEA Family TV นะครับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ